ก็สิประทานโชคลาภให้เฮาแล้วก็เพิ่นก็อาจสิเขียนใส่ธูปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เฮาก็เฮ็ดตามที่ปู่บอกนั่นล่ะค่ะเอาบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่จักอย่าเว้าโดนเด้อปู่เอ้ยมันสิสวยเด้
ครับผม
<laughs> ลูกหลานสิแดดเด้เนาะ
เออ ได้เงินแล้วละอืมเตรียมพร้อมแล้วเห็นว่าสิไปเต้นหรือเปล่า
สาธุสาธุปู่
ปูขันจ้ะปู
ขันนิ
เออกับขันนะนะ
ขันนิมนต์ครับ
ขันนิมนต์จ้ะปู
มีแต่ขันกับขันบ่มันไกลกับสิขันอยู่บ่
<chuckles>
โอ้ขันว่าการพ่อว่ามันไกลนะ อีนั่งหนักหน่อยว่าดูบ่
จ้าแต่ง
อ๋อ
ของอยู่จ้ะปู
มีแต่อีนั่งกองกอยขันว่าการบอกพ่อขัน
นากน้อยไปแต่งของครับปู่
เออบอกพ่อขันจังไรพ่อว่ามันไกลไร
ครับ
ขักแน่เนาะ นิมนต์ผ่านมา
จ้า
นิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาวปู่บุญคุ้มปู่คุ้มนะลูกเนาะ
ครับ
เอาลูกหลานได้ชักการะบูชามือมือไปมือชั้นวันหนึ่งนะลูกเนาะเออ
จ้า
ครับ
ลูกหลานจะได้ไปห่วงบุญกันเออเอามามา
จ้าเอฟซีเสียเอกกับหน้ากองกอยปู
เออ อันนี้เอพีฝากร่วมบุญมาทางช่องบักเสียเอกบักเสียเอกถอดแหวนขึ้น กับอีนางกองก่อน คอยแต่เขียนคิ้วไม่เสร็จ สมชื่อกองก่อนอยู่นะ
ปูให้เอาหัวขึ้น จ้าปู
เออผ่านคือผ่านช่องมาเราพอเราว่าค่ะ
จ้า
ร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันทางบุญทางกุศลนะลูกเนาะเอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหวานสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาแล้วลูกเนาะจะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคน เพียงนะเห็นว่าเห็นว่าเพียงเราเด้เพียงเราเด้
ยังว่าดี นี่จ้ะปู
พ่อเพียงเพียงนากันนะ
เจแตงโมจ้ะปู
อันนี้ของอีนางแตงโมเราพอเด้อ ผ่านคือผ่านช่องของแตงโม น้ำแตงโมลูกโตบ่เด้องวดนี้แล้วพอเด้อให้ลูกหลานเอที่ได้ทุกผู้ทุกคน อ้ามาตาได้ไข่แดงกึ่งครึ่งหวานนี่ได้คือได้เสียงอีนางกองกอยเออ
จ้า
อ้าวให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหวานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนทั่วหน้าทั่วตาเด้อเด้อ
จ้า
ได้เงินหลายแสนหลายล้านเด้อ
สาธุปู่ ครับ
ให้มาช่วย
สาธุจ้ะ
สาธุสาธุสาธุ
กันเฮ็ดช่วยกันสร้างทั้งพุทธศาสนาจะเริ่มจะเริ่มได้รับแล้วลูกแม่นอีหยังอีกป่านเมื่อไป
ขอแต่เลขกับปู
โอ้
<laughs>
ยเอาเออแล้ว
สิไปยิบมื้อนี้ปู
ปู่ว่าอย่าพึ่ง ปู่ยังว่า
ได้แค่แน่นอนเป็นนักถือว่าไรเป็นนักถือว่าไรก็นั่งถือผ้าไปเอาด้วย
<laughs>
จ้า
ขอแต่โชคแต่ลาภตาม
เออ แม่หยังอยากเว่าหยังก็เว่าว่าได้ได้ยิ้ม
ขอแต่โชคแต่ลาภตัวเอฟ ซีล่ะปู่เอ้ย
ตลาด
ก็ได้ เบาทั้งหน้ามาไว้ข้างหลังเบาทั้งหลังมาไว้ข้างหน้าเลยยืมมานะ
ครับผม
จ้า
<chuckles>
เว้าหยังกะเว้าบ่ถือจักคือว่า
เก้าอะไร
<chuckles>
อีพ่อเออว่าท่านอยากได้แต่โชคแต่ราบว่าท่านเออ
ครับ
ความว่าได้โชคได้ราบได้โชคได้มากะว่ามีแนวเฮ็ดแนวทางละพ่อเออกะคือน้ำทิ้งมึงนี่ล่ะว่าท่านกะมือแต่อาคือฐานคืออยากได้โชคอยากได้มาขั้นว่ามีโชคมีหมานขั้นว่าได้เงินเทวดามา กะว่าได้เฮ็ดได้ถางนั้นว่าลูก
จ้
ครับ
พรจากสวรรค์อืมท่านประทานให้ลูกหลานได้ร่วมกันกินร่วมกันท่านงวดนี่คือได้รู้หลักมือนี้วันที่หกมกราวันแมนได้วันที่หกเมษายนนะไม่ใช่หกมกรานะ
า ก็ละ
ครับผม
อืม เมษายนวันที่หกเมษายนเข้าใจไหม
เข้าใจครับปู่
จ้าปู่
แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณจะโดนบันดาลเขียนไทยแทงถูกไว้เขียนไทยแทงถูกไว้มีสามตัวตัวหนึ่งคือตัวใดหูจักว่าตัวใดมีหยังมีเก้า
มีเก้า
ตัวหนึ่งเป็น
มีเก้านะ
ตัวหนึ่งมีเก้าแม่นบ่ปู่
เอ้ามีเก้า
อืม
ขั้นท้าวเวสสุวรรณเขียนหายแล้วถามตัวตรงเหมาเลยเหมาเลย
เอาสามตัวเค็งๆก่อนเด้อปู่
เออเหมาให้ให้โลกแต่ดีว่ามีขายเลย
ครับ
อืมเนาะเออ
ลูกหลานเอฟ ซี เพิ่นก็สิได้ร่วมบุญร่วมสร้างนำหลายปู่
เออลูกหลานพ่อก็คือได้ความบุญความกุศลแต่ว่ามือนี้พ่ออยากแสดงไหม
แส
มื้อนี้บ่ปู่
ใจอยากแสดงครับ
แสดงเต้นบ่ปู่
พ่อก็อยากแสดงคือกันนะถ้าว่าคือยังคือเกิดขึ้นเอาเด้อเอาเด้อหุ่นนี่เออโอ้ยมารายรับงานมือนี้เป็นที่ปวดปวดนะวะ
จ้า แต่สูตรไปเปลี่ยนมา
จักเป็นจังไหนเป็นที่ปวดปวดนะวะ
อืมจ้าปู่
เออว่าเป็นนังหลักคือเป็นนั่งฟังร่ำคือคือเรานั่งเที่ยวมาเออคือคือว่าเป็นนังหลักว่าเป็นนังหลักว่าไม่แข็งแข็งหรอก
จ้า
อืม
ทำหมากกระเทียมปู่
แต่พักกันเฉดเฉดเลย
เตรียมแล้ว
ได้ก็หลักอ่ะพักกันไปข้าบ้านอืม
จ้า
ใกล้ถึงเวลาอันสมควรเลยสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีคักแน่เนาะ
<chuckles> สิบเก้านาฬิกาสิบห้า
สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
แน่ <chuckles>
ถึงเวลาน่ะอีพอว่าอยู่แล้วสิบห้าห้าห้านาทีถึงเวลาถึงไปว่าราชการแล้วคนนี้อ่ะลูกหลานจังพากันไปแห่น้ำกันว่าลูกเรา
ครับผม
ครับผม
พ่อสิไปรัดดิพ่อสิไปรัดข้างหน้านี่
ปู่ ปู่สิไปลัดอยู่ทางหน้าเลยบ่ปู่
โอ้ยปวดคือหนัง
เสียงเพลงม่วนบ่ปู่ ยิยิ้มกับอั่นเสี่ยเอกแต่งครับผมเดี๋ยวเปิดแรงแรงให้ครับ
มวนคักเปิดแห้งๆร้ายเปิดแห้งๆร้าย นี่แหละมันเราใจว่ามันดั
<chuckles>
ครับ
งมันละอืมมวนคือคือรถแดงเราไป
ครับไม่ไม่ดังหน่อยเขียนครับ <chuckles>
ยิ้มก็สิขึ้นรถทางหลังปู่ไปล่ะครับ
คือคือรถข้างแดงๆมือเราไป
อืม
จ้าปู่
เดี๋ยวขับเองนะ
ยิ ยิ้มสิฟ้อนอ้างปู่อยู่ทางหลังแหล้ว
แล้วครับพี่ <chuckles>
เดี๋ยวพ่อขับเองนะวันนี้นะพ่อขับเองนะ
ครับ
ตรงๆแล้วเนาะจ้าปู่
เออเอาแต่เริ่มแต่เริ่มมีโชคมีราบมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนทั่วหน้าทั่วตาแล้วลูกเราจะเริ่มจะเริ่
สาธุสาธุ
ม
ส
สาธุ
พ่อรักให้เริ่ม
าธุสาธุปู่ ครับบรรยากาศก่อนออกไปวัดปู่เททองเนาะครับเนาะทางช่องก็ได้มาเตรียมต้นเงินอ่าต้นผ้าป่าติเสียเอกครับนี่แหละครับโอ้ต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆเสียเอกอันนี้ เอฟ ซี ร่วมสร้างกันบ่ครับครับ เอฟ ซี แล้วครับส่งปัจจัยมาทางช่องบ่ว่าช่องเสือเอกหรือว่าเกวันหรือว่าน้องนัชชาหรือว่าแตงโมหรือว่ายิ้มเนาะครับเนาะแล้วก็หรือว่าสายตรงจากแม่คู่แม่คู่ก็เก็บหอมรอมริบครับส่วนสิได้เป็นก้อนมาเป็นต้นแม่นบ่เสียเอกครับนี่รูปแม่คู่เพิ่นก็รวบรวมครับมื้อนี้เพิ่นก็จะเอาไปถวายหรือว่าไปทอดที่วัดปู่เททองเนาะครับ เอฟ ซี ท่านใดมาบ่ได้ก็จุดธูปเก้าดอกตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภน้ำปูตาปูชีพขาวเฮาแล้วนึกถึงเพิ่นครับผม อันนี้นะครับเด้อปู่บอกว่าใกล้ฮอดเวลาเลือกย่ามงามดีครับ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับเป็นเวลาออกไปวัดปู่เททองครับผมกราบพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับเมื่อนี้ไปทางมีมีมีต่างประเทศป่ะครับนี่ครับผมอ่ากา เอฟ ซี ท่านไหนกาเออขันจากไปเที่ยวต่างประเทศก็อาจจะจะแม่นนะครับเด้อครับกับพิจารณาเบิ่งครับครับติดตามไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันครับนี่แหละครับปัจจัยของ เอฟ ซี ที่ร่วมฝากมาทั้งช่องกับแม่คู่กับเก็บหอมรอมริบครับกามาทำต้นผ้าป่ากับไปถวายอ่าวัดปู่เททองเนาะครับเนาะเพื่อไว้เฮ็ดไว้สร้างครับการติดตามไปเรื่อยๆครับกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดครับมื้อนี้จัดเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยครับให้ปูเลยครับปูว่าค่อยเล่าใจครับผม
โอ้ย่างดี
ครับ
ปูจะเอารถมาแดงไปด้วยค่ะ
ครับปูสิครับเองได้ครับมื้อนี้ครับผม
อาจจะเป็นอาหารแรกอะไรได้หนึ่ง
ครับสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ลองเอาไปเบิ่งแล้วค่ะเครื่องนี้มันเครื่องนี้กะสี่หนึ่งรถแบบเอกออกตรงๆที่ปูบอกเมื่อวาน
ครับปูครับ ครับมือขึ้นนี่เรื่องอ่า
สี่หนึ่งออกตรงๆแล้วค่ะเนาะ ออกสี่หนึ่ง โอ้ยกับศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับครับเป็นบรรยากาศเตรียมเตรียมตัวเตรียมสิ่งเตรียมของนะครับก่อนออกไปวัดปู่เททองครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มาแห่ร่วมกับแม่ครู่บ่ได้ครับก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ทางบ้านนะครับเด้อทางช่องอ่ายิ้มและก็แตงโมและก็เสียเอกและน้องนัชชาจะทำการถ่ายทอดสดหรือว่าถ่ายคลิปไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับมื้อนี้ก็จะมีการล่ำถวายคือเก่าครับเพราะว่านาคน้อยเพิ่นก็แต่งตัวสวยงามแล้วสุดผ้าไหมอ่าสุดงามๆครับเห็นบ่ครับ
ดีใจคนก็ยังมาลุ้นกันเนาะค่ะมื้อนี้นางรำ
ครับผม ก็อย่าลืมนะครับเด้อสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีปูทิ้งท้ายไว้ให้ เวลา เวลาดีท่านว่าปูว่าครับผม ครับผม
ตรงนั้นเป็นคะแนน
ต้นเงินขึ้นขั้นของปูครับ อันนี้บรรยากาศเด้อครับเด้อครับก่อนออกไป วัดปูเททองเนาะครับเนาะครับกำลังเตรียมสิ่งเตรียมของครับ ครับบรรยากาศตอนเอาต้นผาป่าขึ้น
ยิบบ่ครบบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีเดชะมาย่ำหอ ขอลำถวายท่านปู่คำเฒ่าที่แสนสูง
ไอ้ กด
ลูกขอไหว้เทพนั้นขอบูชาเจ้าเคารพ
เอา สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ